หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มหนึ่ง ผลงานของอรสานนท์ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ตอนลูคีเมีย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ถ้าจะพูดไปแล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์ บอกเล่าให้ใครฟังก็คงแทบจะเชื่อไม่ลง แต่มันเป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าจริง เพราะฉันได้รักษาด้วยตัวเอง โดยอาศัยอานุภาพของเจ้าแม่กวนอิม บวกกับคนไข้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาแน่วแน่ด้วย จึงบังเกิดผลขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วทันตาเห็น หมอผู้ให้การรักษาคนป่วยซึ่งหมดทางรักษาแล้ว จนบอกให้คนไข้กลับบ้าน เพราะอยู่โรงพยาบาลก็ตาย เงินก็ต้องเสีย สู้กลับไปตายที่บ้านดีกว่า ซึ่งนั่นเป็นตอนแรกก่อนที่คนไข้จะมาพบฉันนั้น มาตอนหลังนี้กลับมากุลีกุจอช่วยเหลือเต็มที่ เพราะอาการคนไข้เกิดดีขึ้น ทำให้หมอเกิดความหวังว่ามีทางรักษาต่อไปได้ ซึ่งหมอเองก็งงเหมือนกันว่าอาการคนไข้เกิดดีขึ้นมาได้อย่างไร เรื่องมีอยู่ว่าระยะนี้ฉันต้องนั่งแจกน้ำมนต์รักษาคนไข้ทั้งวัน ก็ทำให้เส้นสายยึด จึงเรียกหมอนวดแผนโบราณมาให้ประคบด้วยสมุนไพร อาทิตย์ละสองครั้ง ก็ทำให้พอค่อยยังชั่ว หมอนวดที่มาประคบฉันได้มาเห็นการแจกน้ำมนต์รักษาคนไข้ของฉันได้ผลจริงจัง ก็เกิดความเลื่อมใส ได้ขอน้ำมนต์ไปเป็นสิริมงคล ก็ได้ผลกับตัวเองด้วย วันหนึ่ง เขาเห็นคนที่พักแฟลตเดียวกัน มีอาการประหลาด คือมีรอยช้ำตามตัว แขน ขาเป็นจ้ำๆ เขาก็ถามดูว่าเป็นอะไร คนไข้คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง จบปริญญาโทมีความรู้ดี คนไข้ก็ตอบว่า หมอบอกว่าเป็นโรคลูคีเมีย เขารักษาไม่ได้แล้ว หมอนวดก็เกิดสงสาร เพราะเด็กสาวคนนี้เป็นเด็กดีมาก ใครๆเห็นก็ต้องเมตตา หน้าตาซื่อๆ น่าสงสาร จะพูดจะจาก็เรียบร้อยมาก ฐานะทางบ้านก็ดี เป็นชาวเชียงใหม่ เลยชวนให้มาหาฉันเพื่อให้เจ้าแม่กวนอิมท่านรักษาให้ ฉันเห็นวันแรกก็รู้สึกถูกชะตามาก หลังจากถามอาการแล้ว เจ้าแม่ก็บอกว่าให้เป่าหัวให้ด้วย ตอนที่มาหาฉัน เม็ดโลหิตแดงเหลือในตัวเพียง แปดพัน เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมาก ใกล้อันตรายเต็มทีแล้ว ฉันได้อธิษฐานจิต ขอให้น้ำมนต์ลงไปช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงให้เพิ่มปริมาณขึ้นมาให้มากๆ เพื่อจะได้มีชีวิตยืดอายุให้คนไข้ได้มีโอกาสรักษาตัวต่อไปได้ และขณะที่เป่าหัวให้ ฉันก็ภาวนาจิตแน่วแน่ ขับไล่โรคร้ายที่คุกคามอยู่ให้หยุดนิ่ง อย่าคุกคามต่อไป และให้อาการของคนไข้กลับจากร้ายกลายเป็นปกติโดยเร็ว ช่างน่าประหลาดที่สุด ชั่วระยะสองวันกับหนึ่งคืนเท่านั้น คนไข้กลับมาหาฉันมาบอกว่า เม็ดเลือดแดงได้เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น แล้ว พอหมอเช็คเลือดเสร็จก็รีบเริ่มให้การรักษาใหม่ โดยให้เกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นไปอีก พร้อมกันนั้น คนไข้ก็ดื่มน้ำมนต์ของเจ้าแม่ และมาให้ฉันเป่าหัวให้ อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนจะเข้าขั้นปกติอยู่แล้ว การที่คนไข้มีอาการดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วนี้ มิใช่ด้วยการดื่มน้ำมนต์ของเจ้าแม่แต่อย่างเดียว แต่เป็นด้วยแรงอานิสงส์ที่ฉันแผ่ไปให้คนไข้ในทุกๆเช้าประกอบไปด้วย จึงได้ผลรวดเร็วเช่นนี้ ขณะนี้คนไข้ก็ยังมีชีวิตอยู่ และคงจะเริ่มกลับมาทำงานได้แล้ว หลังจากหยุดพักรักษาตัวอยู่พักใหญ่ ตามที่ฉันเคยเล่าว่ากำลังรักษาคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือดอยู่ อาการก็ทรงๆทรุดๆ แต่ก็ยังไม่ตาย ครั้นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เด็กสาวผู้นี้มาหามาขอน้ำมนต์และเป่าหัว ฉันเห็นอาการแล้วใจไม่ดีเลย คือซีดมาก ปวดศีรษะรุนแรง ฉันรีบเอาน้ำมนต์เจ้าแม่ให้ดื่มเต็มถ้วย อาการปวดศีรษะก็ลดลง แต่ยังมีอาการเพลีย หลังจากฉันรีดเอาตัวมะเร็งจากต้นคอให้มันลงมาไม่ให้ขึ้นศีรษะแล้ว เธอก็ขอตัวไปนอนพักในห้องด้านใน หลังจากกลับไป ฉันได้โทรศัพท์ไปเยี่ยม ก็รู้ว่ามีอาการไข้สูงจนตัวสั่น แน่นหน้าอกมาก ที่ลำคอมีเสมหะมาจุกมาก พูดไม่ค่อยออก ฉันหนักใจมาก นั่งลำดับจิต จิตก็บอกยังไม่ถึงตาย แต่ฉันก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ได้แต่อธิษฐานจิตกับเจ้าแม่ ขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้คนไข้รายนี้ หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้เสียที โดยฉันขอเอาอานิสงส์ของฉันเข้าแลกจากเจ้ากรรมนายเวรของคนไข้รายนี้ เจ้ากรรมนายเวรนี้ ฉันขอทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ฉันเฝ้าภาวนาทุกวันตอนไหว้พระ คนไข้ตกอยู่ในอาการน่าวิตกอยู่สองวัน ก็ให้มีเหตุการณ์ประหลาด คือวันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี ตอนเย็นมีลูกชายของเพื่อนฉันคนหนึ่งกำลังตกงาน ก็มาหาขอให้เป่าหัวให้พรให้ ขณะที่ฉันกำลังจะเป่าหัวชายหนุ่มคนนี้ อยู่ๆก็มีชายหญิงคู่หนึ่งมาหาฉัน ไม่รู้ตัวมาก่อนเลย ไม่มีการนัดหมายใดๆทั้งสิ้น จู่ๆก็เดินเข้าห้องรับแขกมาเฉยๆ สุภาพบุรุษที่เป็นสามีนุ่งกางเกงสีน้ำตาลไหม้เกือบดำ ใส่เสื้อฮาวายสีเนื้อเข้ม ส่วนภรรยาซึ่งสามีแนะนำว่าเป็นแพทย์หญิง แต่งสีขาวทั้งชุด ฉันขอเป่าหัวให้หลานชายแล้วก็ได้หันไปคุยด้วย ทั้งสองท่านนี้ไม่ได้เอ่ยถึงความประสงค์เลยว่ามาหาฉันเพื่ออะไร แต่ผู้เป็นสามีได้เล่าถึงเมื่ออดีตกาลสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชวรนั้น ไม่มียาใดรักษาได้ใช้สมอไทยแช่น้ำลงในมูด คือน้ำปัสสาวะตัวเอง แล้วนำมาดื่มแก้อาการเจ็บไข้ได้ ฉันฟังก็ยังจับความต้องการไม่ได้ อยู่ๆ ตอนหนึ่ง ฝ่ายภรรยาก็พูดขึ้นว่า สมอไทยนี้ใช้ได้ดีมากกับคนที่เป็นโรคลูคีเมีย หมายถึงมะเร็งในเม็ดเลือด ถ้าคนไข้รู้สึกเพลียมากแล้วก็ให้เอาสมอแห้งไทยสามกำมือของคนป่วย ต้มกับน้ำสามถ้วยแก้ว ใส่เกลือเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มเคี่ยวไปให้น้ำลดลงเหลือเพียงหนึ่งถ้วยครึ่ง แล้วให้คนไข้ดื่ม อาการเพลียจะหายเป็นปลิดทิ้ง พูดพลางก็เปิดเสื้อให้ดูที่ไหล่ยังเป็นรอยช้ำๆอยู่ สองสาม จุด ได้บอกแล้วว่าขณะนั้นฉันกำลังเป็นห่วงอาการคนไข้เด็กของฉันอยู่มาก พอได้ฟังดังนั้น ฉันมิได้รีรอเลย ได้ขออนุญาตต่อโทรศัพท์ไปแจ้งยังญาติของคนไข้ที่บ้านเขา บอกให้ออกไปซื้อสมอไทยแห้งมาเดี๋ยวนี้ จัดการต้มให้เพชร คนไข้รายนี้ดื่มในคืนนั้นทันที พอบอกเสร็จก็พอดีมีคนไข้รายหนึ่ง ซึ่งนัดไว้ว่าจะขอเช่าเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ไปบูชา ก็เข้ามาในห้องรับแขก พอเห็นผู้มาใหม่สองสามีภรรยา ผู้มาบอกยารักษาโรคลูคีเมียก็รีบลาแล้วก็ไป ส่วนผลของลูกสมอไทยที่ได้รับคำบอกเล่าไว้นั้น ก็เกิดเป็นผลดีอย่างประหลาด ญาติคนไข้โทรศัพท์มารายงานว่า หลังจากดื่มน้ำสมอไทยนี้แล้ว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ถ่ายอุจจาระเป็นการใหญ่ กลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมดทั้งบ้าน พอถ่ายหมดท้อง อาการทั้งหมดที่เป็นก็หายเป็นปลิดทิ้ง รุ่งขึ้นก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ เช็คตัวมะเร็งจากเดิม ห้าหมื่น กว่า เหลือ สามพัน เศษ เล่นเอาหมองงจนอุทานออกมาว่า นี่ไปโดนลูกฟลุกอะไรมาจึงเป็นไปได้อย่างนี้ ตกลงเพชรเด็กสาวผู้น่าสงสารของฉันก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดที่สุด ยิ่งกว่านั้นยังแข็งแรงขนาดขนของย้ายบ้านไปเช่าตึกสองชั้นอยู่ เพื่อจะได้ไม่เหนื่อยเวลาเดินขึ้นหอพัก ซึ่งที่เดิมเธอซื้อแฟลตเอาไว้ชุดหนึ่ง แต่อยู่ชั้นสี่เดินขึ้นไปไม่ไหว เลยย้ายตัวเองไปอยู่ใกล้ที่ทำงาน เพื่อสะดวกในการเดินทางไปทำงานและหาหมอ ในชั่วโมงที่ฉันเขียนอยู่นี้ ยังไม่ได้รับข่าวคืบหน้าว่าอาการดีขึ้นมากน้อยเพียงไร แต่แน่ใจรู้สึกว่าเพชรจะต้องไม่ตาย ถ้าท่านสุภาพบุรุษและภรรยาคู่นี้มาบอกยาได้อ่านพบ ก็ขอได้โปรดรับความขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ในการที่ท่านจู่ๆก็มาบอกยารักษาโรคร้ายนี้ เสร็จแล้วก็ลากลับไปนั้น ได้ช่วยชีวิตมนุษย์ผู้น่าสงสารให้รอดชีวิตได้ในนาทีสุดท้ายทีเดียว ถ้าไม่ได้คำบอกของท่าน คนไข้รายนี้ก็จะต้องเหลือแต่ชื่อแล้วป่านนี้ อานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสุขกายและใจ ปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีที่ชอบก็จงได้สมปรารถนาทุกประการ ถ้าท่านมีตัวตนก็ขอได้โปรดกลับมาสนทนากับผู้เขียน ให้ได้กล่าวคำขอบคุณด้วยตัวเองอีกสักครั้งด้วยเถิด จะดีใจเป็นอันมากถ้าได้พบท่านอีกครั้ง และการมาอย่างจู่โจมและกลับไปอย่างรีบด่วนนั้น ทำให้สงสัยเหลือเกินว่าใครหนอส่งท่านมา และได้ช่วยชีวิตของคนคนหนึ่งไว้ได้อย่างประหลาดที่สุด ถ้าท่านมีตัวตน ผู้เขียนก็ถือเสมือนเทวดาได้ส่งท่านมาในจังหวะที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ผู้หนึ่ง ซึ่งใกล้ถึงขีดมรณะเต็มที แต่กลับได้เกิดใหม่ เพราะคำบอกเล่าของท่านเพียงไม่กี่คำแท้ๆ เอาละครับ เนื้อหาของบทนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกลับมาติดตามได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ